เรามากันแล้วนะที่ตลาดน้ำอัมพวา สมาชิกกันหลายคนมากเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกินกันปะสวัสดีครับมาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับตอนนี้เราอยู่กับแก๊งนะครับแก๊งอินเดียนะครับนี่มีสมาชิกหลายคนมากวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์กันว่า หกร้อยบาทครับทานอะไรที่ตลาดน้ำอัมพวาได้บ้างครับแล้วเราจะเหลือเงินกันไหมครับเดี๋ยวตามไปดูกันปะ อันนี้ครับเรามาร้านแรกที่จะใช้เงินแล้วครับ ขนมคุณยาย อ่ะนี่เอาอะไร
ข้าวเหนียวเปียกค่ะ
กินกี่คนเนี่ย
ใช่ปะข้าวเหนียวดำ กินคนเดียวสิจะกินอะไรอะไร เขาให้มันนิดเดียวจะกินทำไม
อ่ะโอเค
ต้องแบ่งคนอื่นด้วยหรอ
เราต้องกินเผื่อแบบว่าให้เงินมันเหลือด้วยนะ
เออเนี่ยแหละเหลือเดี๋ยวรายการต่อต่อไปก็คือทุเรียนใช่ไหม
อ่ะโอเค อ่ะ
โอ้ยดูดิ ขาวๆนั่นคืออะไร อันนี้ปลากินค่ะ
ไหนลองชิมดิอร่อยป่ะ
ยังเนี่ยลองตักดูก่อน
อ่ะชิมก่อนดิชิมหน่อย ชิมหน่อยดีว่าอร่อยเปล่า
เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้เราก็จัดเบาๆนะมือแรกของหวาน
ใช่ค่ะ
อากาศมันร้อนอากาศมันร้อน
อร่อยไหม
รสชาติเป็นไงคะ
อันนี้มีเผือกให้ด้วยนะคะในข้าวเหนียวเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อยมากๆเลยกินแล้วฟิน
ได้ข่าวว่าน้ำตาลเกินไม่หรอ
ไม่เป็นไรไว้ก่อน
เหมือนกินอะไรอ่ะ
ปลากิมไข่เจียว
อ่ะลองชิมดิอร่อยไหม
นะ อร่อย เหมยมึงทำหน้าอร่อยหน่อยสิ
อย่าพึ่งนะ
อร่อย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 ไหม
ใช้งบไปแล้วห้าสิบนะ
พี่อาร์ตขำอย่างเดียวเลยนะจริงๆนะ
โอเคเดี๋ยวเราให้ทุกคนกินก่อนแล้ว
อร่อยค่ะ
เงินจ่ายยากอ่ะ
ยังมาก
จ่ายเงินก่อนดิ เท่าไหร่ครับ มีกรอบมีกรอบ
อันนี้ใหม่ๆห้าสิบมีทอนนะคะห้าสิบมีทอน
เฮ้ยใช้ไปจะร้อยยังเลยนะ
อ้าวหกคนนี่ไง
ตอนนี้ประมาณห้าโมงเศษๆนะภารกิจเราก็เริ่มไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเหลืออีกกี่ร้านในงบที่เราเหลือนะเดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะกินอะไรได้บ้างที่อัมพวา เดี๋ยวเราลองมากินอันนี้ดูไส้กรอกป้าริน
เดี๋ยวดูป้ายนะคะ นะคะ
ข้างในมันเป็นอะไรบ้างครับ
ไส้กรอก
กุ้งผสมหมูชิ้นละสิบห้าหมูกับเผือกชิ้นละสี่คล้ายๆหอยจ้อแฮกึนนะคะ
อ๋อเอาเอากี่อันดี
อันนี้จะคล้ายเผือกทอดรวมกันได้นะ
เอาไหม
เอาเดียวดิ
เอาเลยพี่ลอง
เอากี่อันดี
ลองลอง
เอากี่อันดี งบจำกัด
โอ้ย คิดสิคิด
เอาอันนี้เอาอันนี้สาม
ค่ะ
มีจำกัด
อันอันนี้สองแล้วกันอ่ะ
ค่ะ ใส่น้ำจิ้มเลยหรือแยกจ๊ะ
อัน
รวมไปเลยครับ แบ่งกันกินนะตอนนี้งบเราก็ค่อยๆล่อยหล่อไปเรื่อยๆ
อันนี้สองนะคะ
อันนี้สอง
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบใช่ไหมครับ
อ่า
สี่สิบ
สามสิบหกสิบค่ะกุ้งสิบห้าบาท
อ๋อโอเค
อ่าอ่านหายหายไปอีกสิบบาท
<laughs> จะขอ จะขอเขาลดอีก
เกินงบป่ะ
จะลดให้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เอาถ้วยห้าสิบได้ไหมคะไม่เอาถ้วย
ไม่เอาถุงไม่เอาถุง
เออไม่เอาถุง
ก็เดี๋ยวหกสิบเนาะเดี๋ยว
เฮ้ยแต่น่ากินมากเลยเดี๋ยว
พอดีร้อยเลยนะให้ติ๊บไหมคะ
ซูมให้ดูอีกทีนะ
ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ครับถือไปอย่างนี้นะครับ
ก็ให้ไปห้าสิบพอ
ถืออย่างนี้เลยเหรอ
ก็เดี๋ยวทอน อ่ะเนี่
ถืออย่าง
อ่ะอันนี้
ยชิมเนี่ย
นี้เลยเหรอ
ดูดูดู
ชิมหน่อยสิ
พี่อาร์และชิมเลย
ก่อนอ่ะ ค่ะ
ทำคอนเทนต์อ้าวแล้วหมูอยู่ไหนสรุป
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดิ
อ่ะชิมหน้าร้านเขาเลยก็ต้องบอกว่าอร่อยนะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
อร่อยนะ
ไม่บอกไม่อร่อยไม่ได้นะ เป็นไง
อืม
มันเหมือนยังไงแค่กลืนอย่างเงี้ย
คล้ายๆแต่ความกรอบอาจจะไม่กรอบ
อ่า
ไม่กรอบเท่าเหมือนกับเนื้อเยอะๆประมาณนี้อ่ะ
มันจะออกนุ่ม
ก็เนยเยอะก็ดีสิ
ชิมชิมชิมแล้วบอก
สามสิบ
โอ้
รีวิวได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ชิ้นเดียวไม่พอแน่
ยังไงคะ รสชาติเป็นยังไงคะ กรอบนอกนุ่มในไหมคะ
ๆมันมีเผือกมันมีเผือก
มันมีเผือก
รสชาติคือมันมีเผือก
คือมันมีเผือกอย่างเดียว
อ่ะแนนแนนกินเนี่ยอ่ะกินคนละชิ้น
อ่างแนน
นี่เป็นไงเนี่ยเนี่ยชิมหน่อย
มึงอันนี้ปลอม
โอเคโอเค เฮ้ยอร่อยอ่ะเฮ้ยอร่อยนะ เฮ้ยอร่อย
หรอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
อืม
นั่นเป็นรสแป้งๆหน่อย
ตอนนี้เหลืออยู่สี่ร้อยห้าสิบแล้วนะ
อ่ะกิน
เอาเร็วอ่ะกินน้ำมาหน่อย
เอาอะไร
ส้มปั่น
ส้มปั่น มึงเอาอะไร
นมหมีปั่น
ร้านต่อมา
เนี่ยเนี่ยเอา
คนขายอยู่ป่ะ
เอานมหมี่ปั่น
นมหมีเบา
ไม่ไม่ไหวอ๋อมึงเอามึงเอาไหนนะ
เนี่ยเนี่ย
เบาชูก้า
ยี่สิบค่ะ
เท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบบาทคู่ละสิบ
แล้วตอนนี้เราเหลือเงินเท่าไหร่
อ่านับค่ะ
นับนับหน่อยเหลือเงินเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งร้อยสองร้อย ยี่สิบ
สองร้อยล่ะ
สามสิบห้าบาท
อ้าวแล้วสั่งปลาหมึกสองร้อยสี่สิบทำไง
บอกบอกเขาว่าไม่เอาหนวด
ขอต่อห้าบาทไม่เอาถุง
ไม่เอาไม่เอาหนวดได้ไหมคะ
นี่เราสั่งปลาหมึกตรงนี้
นี้นะคะ ตัวใหญ่มากโทษนะคะ
ต้องกู้มาแล้วกู้มาห้าบาท
เลขหกค่ะหยอดเหรียญสิบบาทแล้วได้หก
ใครเป็นคนหยอดเนี่ย
สุดยอดเลย
ซื้อสิบบาทได้หกชิ้นฟรี
ใช่
ใช่
แล้วของที่ซื้อไม่ได้
จริงๆต้องได้เก้าด้วยนะ
ของซื้อไม่ได้ ตอนนี้เราหมดงบเรียบร้อย แถมต้องไปกู้มาอีกห้าบาท คนคนยังล่องเรือพอสมควรนะเนี่ย บรรยากาศตอนนี้ประมาณหกโมงกว่านะคนก็ยังมาอัมพวาหนาแน่นครับมันจะเยอะกว่าครั้งที่แล้วที่เราเคยมาในช่วงโควิดนะเนี่ย อ่าประมาณนี้เพื่อนๆตกลงว่าคลิปนี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ให้กับ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย